นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ
คุณธรรม ที่ พวกเรา ต้องการ พวกเรายัง ขาดอยู่มีมาก แต่ในบรรดา คุณธรรมทั้งหลาย ข้อที่ สำคัญอย่างยิ่งข้อหนึ่งก็คือสติ การที่เรา มีสติ อยู่ด้วยสติในทุกอิริยาบถ พระพุทธองค์ ทรงเรียกว่าเป็นความไม่ประมาท เป็นทางไปสู่ความไม่ตาย ผู้ไม่มีสติ ท่านบอกว่าเหมือนกับตายแล้วคือชีวิตไม่ค่อยจะมีคุณค่า ผู้มีสติ ไม่มีสติ เป็นผู้ที่ไม่ค่อยจะมีความคิดสร้างสรรค์ อะไรดีอะไรชั่วก็ไม่ค่อยอยากคิด คิดแต่ว่าอะไรสนุกอะไรไม่สนุก อะไรถูกใจอะไรไม่ถูกใจ เรื่องความถูกต้อง ก็ไม่ค่อยจะคำคำนึงถึง ผู้ขาดสติ มักจะไม่ได้พิจารณา ถึงสิ่งที่ควรและไม่ควรหรือสิ่งที่เป็นบุญหรือเป็นบาป แต่ปล่อยให้จิตใจหรือปล่อยให้ชีวิต ลอยตามกระแส ของความอยาก หรือปล่อยตามความ กดดัน หรือสิ่งมากระทบ จากภายนอก ไม่ไม่มีความเป็นตัวของตัว ไม่มีความเป็นอิสระเลย ฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตแห่งความตื่น ชีวิตที่สดชื่น ชีวิตที่เบิกบาน คือการเจริญสติ ทุกวันนี้ที่คนมักจะมีความรู้สึกว่า ชีวิตจำเจ รู้สึกเซ็งรู้สึก ชีวิตไม่ ชีวา ชีวิตน่าเบื่อ นี่ก็เพราะเราขาดสติ ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ พูดได้เลยว่า คนนี้ขาดสติ เพราะจิตใจที่อยู่ในอดีต และอยู่ในอนาคตมาก จะต้องมีความรู้สึกจำเจเป็นประจำ พอหลุดออกจากปัจจุบันแล้วเอาเรื่องอดีต มาคิด มาปรุงแต่ง เอาเรื่องอนาคตมา ปรุงแต่งมาจินตนาการ แล้วก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อ แต่ถ้าเราอยู่ในปัจจุบัน ให้มาก เราก็รู้สึก เบาตัว สบาย ปรารภ เรื่องอดีต ปรารภเรื่องอนาคตในเวลาที่สมควร ในโอกาสที่สมควร เพื่อช่วย การทำหน้าที่ในปัจจุบัน แต่ความคิด ที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือความคิดที่เศร้าหมอง นั่นเราต้องตัดออกให้ได้ เมื่อเรามีสติ มีความเคารพกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ เราสามารถมีความสุข แม้กับ กิจกรรมประจำวัน เรื่องธรรมดาธรรมดา เรื่องการเดินไปเดินมา เรื่องการปัดกวาดการเช็ดถู และการทำกับข้าวทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะให้ความสุข แก่ผู้ที่ กระทำสิ่งเหล่านั้นด้วยความเคารพ ด้วยความตั้งใจ ด้วยสติ ฉะนั้นชีวิต ของเราจะมีความสุข เราต้องฉลาดในการจัดการ กับอารมณ์ ของตัวเอง เพราะถ้าอารมณ์ครอบงำเมื่อไร เราก็พร้อมที่จะเป็นทุกข์เมื่อนั้น และไม่มีใครจะบังคับให้เราเป็นทุกข์ได้ เราเป็นทุกข์เพราะจิตใจเราไม่เข้มแข็ง จิตใจมันยังอ่อนหัด มันยังขาดสมรรถภาพยังขาด ความแข็งแกร่ง ยังไม่มีวิชาป้องกันตัว เท่าที่ควร ถ้าจิตใจอ่อนแออย่างนี้ก็พร้อมที่ พร้อมที่จะติดเชื้อโรค อยู่ตลอดเวลาพร้อมที่จะป่วยกับ สิ่งที่ ไม่น่าปรารถนา หรือสิ่งที่ไม่ตรงกับความคิดไม่ตรงกับความหวัง ไม่ตรงกับความต้องการ ของตัวเอง ถ้าเรามีสติแล้วจิตใจ รู้สึกไม่มีประมาณหมายถึงว่าเราไม่เข้าไปยึดถือ ในอารมณ์ต่างๆ ถ้าเราไม่มีสติแล้วสิ่งใดเกิดเราก็ไปเกิดกับมัน มันดับเราก็ดับกับมันเราก็เกิดเราก็ดับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบ ทีนี้เรียกว่าเป็นวัฏสงสารแต่ถ้าเรามีสติแล้วสิ่งใดเกิดเราก็รับรู้ ตั้งอยู่เราก็รับรู้ ดับไปเราก็รับรู้ เมื่อเรา อยู่อย่างนี้ มีปกติอย่างนี้จิตใจเราไม่เหนื่อย ถ้าปล่อยให้จิตไปเกิดกับสิ่งที่ ปรากฏอยู่ในจิตแล้วดับกับความดับไปของสิ่งเหล่านั้น เหมือนกับเราเดินขึ้นเขาลงห้วยได้มันเหนื่อย แต่ถ้าจิตมีสติมันก็อยู่อย่าง สม่ำเสมอเหมือนกับเดินในที่ราบ เดินไปเรื่อยๆเมื่อเข้าจังหวะของการเดินแล้ว เดินได้ไกลเราไม่รู้สึก เมื่อยล้า เดินไป อย่างสบาย โดยปกติในชีวิตประจำวันของเรางานเราเยอะ ความรับผิดชอบ มันมีมาก โอกาสที่ เราจะได้หยุด จะได้ทบทวน ตัวเอง ก่อนที่ จะ ตัดสิน ว่า จะเอาหรือไม่เอา จะเอาอย่างไรหรือไม่เอาอย่างไรนั้น มันยาก มันก็มีหลายครั้งที่ไม่มีเวลา ต้องตัดสินอยู่ ในเวลานั้น ในขณะนั้น ฉะนั้นโอกาสที่เราจะผิดพลาดก็มีสูง แต่เป็นสิ่งที่ นักปฏิบัติ ต้องสังเกต ทุกคน ว่า ถ้าเรามีสติแล้ว เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่าง ช้าลง ที่จริงถ้าดูที่นาฬิกามันไม่ช้าลงหรอกมัน เวลาในนาฬิกาก็เหมือนเดิม แต่ในความรู้สึกของเรา มันช้าลง เรามีเวลาเพียงพอที่จะวิเคราะห์ ที่จะกลั่นกรองที่จะ ตัดสิน อย่างถูกต้อง โดยไม่ เชื่อ อารมณ์และความ คิด เดิมตั้งเดิมหรือว่าอคติที่อาจจะปรากฏอยู่ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นเพราะ ขอโทษเพราะตัวอย่างสมมติว่า มีใครที่เราไม่ชอบ เสนออะไรสักอย่าง ถ้าเรากำลังยุ่งยุ่งอยู่ ยังไม่มีเวลาที่จะคิดอย่างละเอียดว่าดีหรือไม่ดี เรามักจะปฏิเสธไป เพราะเพราะอะไรเพราะเราไม่ชอบเขา คือมีความ พร้อมที่จะปฏิเสธ สิ่งที่เขาเสนออยู่แล้ว ยิ่งอยู่ในคราวที่กำลังวุ่นวุ่นอยู่ มีเวลาน้อย ก็ยิ่งมักจะเป็นอย่างนั้น ในทำนองเดียวกันคนที่เราชอบคนที่เรารักคนที่ เรา คนที่เราไว้ใจ กำลังยุ่งยุ่งอยู่มีกำลังทำอะไรหลายๆอย่างอยู่ในเวลาเดียวกันเขาเสนออะไรสักอย่างแล้วมักจะบอกเออเออทำไปเลย โดยไม่ได้ พิจารณา เหตุผล เท่าที่ควรเพียงแต่ว่ามีอคติก็ชอบเขาไว้ใจเขาก็ทำไปเลย อย่างนี้ ผิดพลาดได้เหมือนกัน แต่เรามีสติ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่าง มันช้าลง เวลาคน มาหาเราด้วยความ เร่งด่วน เขากำลังรีบรีบเขาต้องการเร็ว เราก็ยืนหยัดในหลักการของตัวเองนะ บางทีเขาอยากได้เร็วเราก็ต้องให้ช้า แล้วเขาอยากได้ช้าเราก็ต้องให้เร็ว อันนี้ก็หลักการของ หลวงพ่อเหมือนกัน คือไม่นอกจากการไม่หลงอารมณ์ของตัวเอง เราก็ไม่ปล่อยตามกระแส อารมณ์ของคนอื่น ในสังคมไทยหรือในวัฒนธรรมไทยซึ่ง คน พยายาม จะ ปฏิบัติต่อกัน อย่าไม่ให้เสียหน้า กันหรือว่าโดยการความเกรงใจซึ่งกันและกัน คนที่มาแรงคนที่มีอารมณ์ มักจะ พัดพาคนอื่นไปตาม เป็นไปได้ง่ายเพราะว่าคนอื่นเขาก็เฉยๆ จะเอายังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ มี อารมณ์ มักจะนำคนอื่น ให้ติดตาม หรือว่าให้ ให้ ให้คอยตกเหวตามๆกันไป ฉะนั้นเราต้องมีสติมีสติแล้วจะมีสัญญาณเหมือนจะมีกัลยาณมิตร หรือจะมีอาจารย์อยู่ในใจ อาจารย์นั้นจะบอกว่าอย่าเลย ไม่ถูก หรือว่าจะบอกว่าได้ไม่เป็นไร ถูกต้องแล้ว ที่การมีสติอย่างนี้อยู่ที่การฝึก ฝึกบ่อยๆ ฝึกให้มีความพอใจ ฝึกให้มี ความ สันโดษ อยู่ในปัจจุบัน ถ้าเกิดความรู้สึกว่าเบื่อ แสดงว่าไม่พอใจกับปัจจุบัน ความเบื่อคือความ ไม่พอใจ ชนิดหนึ่งต้องการ อะไรมากระตุ้นให้เรามีความสุขมากกว่านี้ ยังหลงอยู่ยังเชื่อว่า ความสุขอยู่ที่ การกระตุ้นประสาท หาความสุขแบบนั้น ขาดความสุขแบบนั้นเมื่อไรก็รู้สึกขาดขาดอยู่ รู้สึก ว่าต้องหาอะไรสักอย่าง ต้องคุยกับใครสักคน หรือว่าต้องดูทีวีหรือต้องเปิดวิทยุ ต้องมีเรื่อง ใดเรื่องหนึ่ง มาทำให้เราได้ลืมตัว เราไม่ต้องไปอยู่กับตัวเองนาน เพราะคนเราไม่ชอบอยู่กับตัวเอง แต่เราฝืน ฝืนกระแส ยอมทุกยังไงเราก็จะอยู่อย่างนี้ เราจะไม่หา สิ่งใดเราก็จะอยู่กับตัวเอง อยู่ไปอยู่มา มันก็ดีเหมือนกัน มันก็เยือกเย็น เราเห็นว่ายิ่ง ยิ่งไปหา สิ่งนอกตัวมา ปลอบใจ หาสิ่งนอกตัวมา กระตุ้นจิตเรา ก็ยิ่งทำให้เราอ่อนแอยิ่งทำให้เรา มีสติน้อยลงน้อยลง เรามีสติ การจะมีสตินี้ต้องอดทน เมื่อมีสติแล้วก็มีโอกาส ที่จะพิจารณาว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควร เริ่มจะเป็นที่พึ่งของตนได้ นี่เมื่อเรา พิจารณา ในลักษณะอย่างนี้ เราจะมีกำลังใจ ที่ ในการที่จะทำสิ่งที่ ถูกต้องนั้น คือเราทุกคนมันก็มีกำลังอยู่ทั้งนั้นฮะมีกำลังใจกันอยู่ทั้งนั้นแต่มันมักจะ รั่วไหลอยู่ มันไม่ได้รวมเป็นกระแสเดียว เหมือนกับ ทานน้ำเล็กๆน้อยๆถ้ามารวมเป็นกระแสเดียวเป็นแม่น้ำ จะมีพลังมาก จิตใจก็เหมือนกัน ถ้าเราเลือกคิด เลือกสนใจ แต่เรื่องที่สร้างสรรค์ ไม่ปล่อยให้จิตไปคิด วิตกกังวลหรือคิด แค้นใจคนนั้นคนนี้ คิดวกวนอยู่กับ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ถ้าเราตัดส่วนนี้ออก เลือกที่จะคิด ในเรื่องที่จะ เสริมสร้าง คุณงามความดี เสริมสร้าง ความสุข ที่ปราศจากโทษอยู่ในใจเรา มันมีกำลัง ฉะนั้นผู้ที่ทำความเพียรทางจิต ถ้าทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอจะรู้สึกว่าตัวเองมีกำลัง บางคน ปฏิบัติธรรม นอนแค่สองสามชั่วโมงก็พอ บางคนปฏิบัติทั้งคืนเลยก็ไม่ง่วง พอมีปิติมีความสุข กับการปฏิบัติ นี่บางคนจะสงสัยว่ากำลังมันมันได้มาจากไหน มันกำลังมันมาจากกำลัง ถ้าเราอยากได้ ได้ความเพียรอยากจะเป็นผู้มีความเพียร จะต้องทำความเพียร ความเพียรมันเกิดจากการทำความเพียร เหมือนกับความดีมันเกิดจากการทำความดี การทำความเพียรการปรารภความเพียรก็กลายเป็นนิสัย กลายเป็นสิ่งที่ทำง่าย ถ้าเรายินดีในการทำความเพียรยินดีในการขัดเกลากิเลส เราจะเกิดความรู้สึกรังเกียจต่อความ เสียการเสียเวลารังเกียจต่อ ความขี้เกียจขี้คร้าน แล้วปีติมันจะเกิดขึ้น ปิติจากการปฏิบัติมันเป็น เหมือนกับน้ำอมฤตที่ หล่อเลี้ยงจิตใจ ผู้ที่ได้ปิติ จาก การทำบุญที่ปิติจากการให้ทานไปปิติจากการ ละสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งกายวาจาคือเป็นผู้มีศีลธรรม ผู้ที่ได้ปิติจากการทำสมาธิภาวนา ผู้นั้นจะมั่นคงอยู่ในธรรม ถ้าเป็นพระ โอกาสที่จะละสิกขาไปเกือบจะไม่มีเลย ถ้าเป็นโยมแล้วโอกาส ที่จะเสื่อมจากธรรม มันจะมีน้อยมาก เพราะคนเราต้องการต้องการความสุขต้องการปิติ ถ้าเราได้ปิติจากสิ่งที่ถูกต้อง ความดิ้นรนและความ ต้องการที่จะได้ปิติจากสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะดับไปจะหายไปทันที ท่านท่านให้เราแสวงหา ปิติในธรรม ปิติ ในความดี ปิติ ในความสงบ ปิติในความจริง การเข้าถึง ความจริงของชีวิต ยอมนำความสุข มาสู่จิตใจเรา การมีสติ ก็มักจะนำความสุขมาสู่ชีวิตของเราโดยไม่ต้องสงสัย เป็นสิ่งที่เห็นได้ไม่ยาก เราลองเปรียบเทียบดูระหว่าง คราวที่จิตใจ วาวุ่นขุ่นมัวกำลังเป็นทุกข์ วิตกกังวล เป็นห่วงคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดไม่หยุด ว่ามีความสุขไหม เปรียบเทียบกับคราวที่ เราไม่ค่อยได้คิดอะไร ทำสมาธิ เดินจงกรมอยู่ในปัจจุบัน อยู่ง่ายๆไม่ต้องไปคิดเรื่องคนอื่นเขาไม่ต้องไปคิดเรื่อง การงานไม่ต้องคิดเรื่องอะไรเราก็มีความสุขใช่ไหม ทีนี้ก็เป็นหลักการที่เห็นไม่ยาก คิดมากก็ทุกข์มากคิดน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่คิดในสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลเลยนี่ก็ไม่ทุกข์เลย และเราทุกคนก็มี ศักยภาพมีวิสัยที่จะเข้าถึงความสงบทั้งนั้น ถ้าหากว่าคนบางคนหรือคนบางกลุ่ม ไม่สามารถ เจริญ ในสมาธิธรรมได้พระพุทธองค์ก็ต้องตรัส เพราะท่านทรงเมตตา สรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าหากว่า เกิดเป็นผู้หญิงบรรลุธรรมไม่ได้พระพุทธเจ้าจะต้องบอก ถ้าเป็นคนแก่ ทำจิตใจสงบไม่ได้บรรลุธรรมไม่ได้ พระพุทธองค์ก็ต้องบอก แต่ถ้าไม่บอกอย่างนั้นเลย ตรงกันข้าม ท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคน สามารถเข้าถึงธรรมได้สามารถละบาปบำเพ็ญกุศล ชำระจิตใจของตนให้ บริสุทธิ์ผุดพองได้ มันไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิด มันไม่ที่ไม่ได้อยู่ที่อายุใครมาอยู่ที่ความ ภาคเพียรพยายาม อยู่ที่การกล้า กล้าสละความเคยชินเก่า กล้าสละกิเลสที่เราเคย ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ เหมือนกับการเดินทางจาก บ้าน หรือประเทศที่เราเคยอยู่ตลอดชีวิต แล้วก็กล้าเดินทางคนเดียวไปในประเทศที่ไม่เคยไปมาก่อน ถ้ากล้าอย่างนี้ การปฏิบัติจะไม่ยาก มันอยู่ที่ความ กล้าหาญ ความไม่ไม่เป็นคนขี้ขลาดพร้อมทุกอย่างเพราะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งหรือว่าเราอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยปัญญา มีศีลธรรมเป็นพื้นฐาน ไปที่ไหนอยู่กับใคร เราก็ไม่ ต้องกลัว เราจะปลอดภัยอยู่เสมอ และไม่มีศัตรูอันใด ที่จะ น่ากลัว เท่า จิตใจ ที่เต็มไปด้วยกิเลสของตัวเอง เพราะศัตรูนอกตัวเรา เขาอาจจะ ทำร้ายร่างกายเราได้ หรือ ทำลายชื่อเสียง ของเราได้โดยการใส่ร้ายเป็นต้น แต่ไม่มีศัตรูคนใด ที่สามารถทำลาย คุณธรรมอยู่ในใจของเราได้ แต่ เราเองถ้าหากว่าเรา ไม่ปฏิบัติธรรมไม่รักษาสิ่งที่ดีที่เราได้ปฏิบัติมาแล้ว ไม่ขยัน ในการคอยขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป คุณธรรมที่เราได้สังสมมา แล้วไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ก็เสื่อมถอยไปได้หายจากจิตใจของเราได้เพราะมันไม่ใช่ ทรัพย์สมบัติ อัน ที่ฝากไว้ในในธนาคารหรือเป็นสิ่งที่อยู่ในคลังหรือสิ่งที่เราไว้ใจได้ ก็ล้วนแต่เป็นของไม่แน่นอน ถ้าไม่รักษาไว้ให้ดี มันก็เสียได้เหมือนกับอาหารบางอย่าง ถ้าไม่เก็บไว้อย่างดี มันจะเสียได้เร็วเสียได้ง่าย เราต้องรักษามันไว้ ฉะนั้นเราต้อง คอย สังเกตนะค่อยๆเก็บ ตัวอย่าง จากชีวิตของตัวเอง อย่างเช่นใน อดีตที่เราเคยมีกิเลส ยุยวนจิตใจ อยากทำ สิ่งที่รู้ว่าไม่ถูกอยากทำจริงๆแต่สู้กับ กิเลสนั้น จนได้ชนะ ในที่สุดได้ปล่อยวางกิเลส ข้อนั้นในที่สุด อาตมาว่าทุกคนที่นั่งที่นี่ก็คงจะเคยมีในอดีต บางคนอาจจะหลายครั้ง บางคนอาจจะไม่กี่ครั้ง แต่เอาได้ครั้งเดียวก็พอ เพราะนั่นก็เป็นการพิสูจน์ ว่าเราสามารถชนะกิเลสของตัวเองได้ จำไว้ให้ดี และในชีวิตประจำวัน เวลาเราเจอกิเลส ที่เรายังรู้สึกว่าโอ้สู้ไม่ได้หรอก ยังละไม่ได้ เราต้องระลึก ในโอกาสที่เราเคยชนะกิเลส เพื่อเป็นกำลังใจ